สวัสดีค่ะ วันนี้หม่ามี้จะมาเล่าเรื่องตอนที่แอนนี่ผ่าตัดทำหมันนะคะตอนเด็กๆ วันนี้เราก็จะมีนางแบบมาสาธิตให้ด้วยนะคะ ว่าขั้นตอนการทำหมัน ตอนที่แอนนี่เด็กๆเป็นยังไง คือตอนที่มีให้แอนนี่ไปทำหมันนะคะก็น่าจะอายุได้ประมาณ ห้าเดือนแล้วมั้งเนาะลูกเนาะห้าหกเดือนแล้ว เพราะว่าแอนนี่จะติดสัดไปแล้วรอบหนึ่ง มีก็เลยให้แอนนี่หายติดสัดก่อนแล้วมีก็ค่อยพาไปทำหมัน ก็คือขั้นตอนมันเป็นอย่างนี้นะลูก อันดับแรกนะคะมีก็พาไปหาคุณหมอ คุณหมอก็จะตรวจร่างกาย มันก็จะมีเหมือนแบบสายอะไรมา มันก็จะแบบอย่างเงี้ยเขาก็จะตรวจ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 ดูสภาพหนูใช่ไหมว่าหนูเป็นยังไงน้ำหนักเท่าไหร่ อันเนี้ยค่าเลือดยังไงนู่นนี่นั่นผ่าตัดได้ไหมอะไรอย่างงี้เข้าใจไหมเข้าใจไหมนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้คุณหมอเขาก็จะพาเข้าห้องผ่าตัด จริงๆเนี่ยคุณหมอเขาก็พาเข้าห้องผ่าตัด แล้วเขาก็จะมียาสลบเขาก็จะแบบ พาสลบให้ อย่างเงี้ยใส่ยาสลบอย่างเงี้ย แล้วหนูก็จะสลบไปเลย แล้วทีเนี้ยเขาก็เอาแขนขาออกอย่างเงี้ยเขาไม่แขนมันก็ต้องยืดออกสิมันจะผ่าตัดได้ไงงอแขน แขนเขาก็ยืดออกอย่างเงี้ย เนี่ยเขายืดแขนออกอย่างนี้ใช่ไหม แล้วทีเนี้ยพอหนู ยืดแขน พอหนูกางแขนออกอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยมันก็จะไม่มีอะไรมาบังใช่ไหมลูก ทีเนี้ยคุณหมอเขาก็จะเริ่มโกนขนนะคะเขาเริ่มโกนขนหนูอย่างเงี้ย โกนอย่างเงี้ย เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยจริงๆ ตรงเนี้ยหนูก็จะไม่มีขนเลย คุณหมอเขาก็จะใส่ยาเบทาดีนอย่างเงี้ย พวกฆ่าเชื้อนู่นนี่นั่น เข้าใจไหม เข้าใจไหมที่มีเรา แล้วทีนี้หลังจากนั้นพอมันเสร็จใช่ไหม เขาก็จะเอามีดอะค่ะมากรีดปิ๊บอย่างนี้เลย กรีดตรงนี้เลยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยชมพูเนี่ย ปิ๊บอย่างเงี้ย แล้วก็ผ่าอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะเอาออกอย่างเงี้ย แล้วเขาไม่งั้นเดี๋ยวหนูจะท้อง เข้าใจไหม แล้วทีเนี้ยพอกลับพอเสร็จใช่ไหมคุณหมอเขาก็เย็บอย่างเงี้ย ยังไม่เสร็จมียังสาธิตไม่เสร็จ หมอเขาก็เย็บจี๊ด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 อย่างเงี้ย จริงๆเนี่ยหมอก็เย็บจี๊ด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 อย่างเงี้ย เข้าใจไหม แล้วทีนี้พอเย็บเสร็จอ่ะเขาจะทายา อย่างเงี้ย ทายาแล้วก็ปิดผ้าก๊อซให้อย่างเงี้ย แล้วก็จะมีพลาสเตอร์ปิดด้วยนะ จริงๆเขาก็จะปิดพลาสเตอร์ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดอ่ะ จริงๆ จริงๆ อันนี้มีพูดจริง แล้วทีเนี้ยหนูก็จะยังมึนยาสลบอยู่อ่ะ หนูก็จะแบบว่าไม่ตื่นอ่ะ กลับมามีก็ห่วงหนูมากเลย มีห่วงหนูมากเลย มีก็กังวลแบบจุดๆอ่ะ กลัวหนูเป็นไร แล้วทีเนี้ยมีก็เลยใส่เสื้อแบบกันไม่ให้หนูเลียด้วยนะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวหนูเลียแผลแผลจะเน่า แผลจะเน่า แล้วเดี๋ยวมันต้องไปทำใหม่ เข้าใจไหม แล้วก็ แล้วมีต้องให้หนูอยู่ในกรงด้วย เพราะว่าไม่งั้นหนูปีน ปีนผ้ามงผ้าม่านเดี๋ยวหนูดื้อ แล้วแผลฉีกอย่างเงี้ย เข้าใจไหม อันเนี้ยคือเป็นเรื่องราวของหนูอะ เข้าใจไหมในการผ่าตัด เพราะว่าหนูไม่ดื้อกับนี้เลยเห็นไหมเนี่ยแผลหนูก็เลยสวยพุงก็เลยชมพูนี่ไง ใช่ไหมพุงก็เลยชมพู เนี่ยแหละเรื่องราวของหนูมันก็เป็นประมาณนี้แหละ เข้าใจไหม แต่ทำไมเขาบอกว่าทำหมันมาคุณหมอว่าทำหมันมาจะเงียบไปนะคะ คือคุณลูกจะไม่ดื้อ น้องเหมียวจะไม่ดื้อนะคะ แต่ทำไมคุณหมอ คุณหมอไปโดนเส้นอะไรก็ไม่รู้อะผ่าตัดอะหนูดื้อมากเลยนะ ดื้อจริงๆ ดื้อจุดๆอะ อืม จริง อันนี้จริงๆเลย ดื้อมากอะ อืม น่ะ อันนี้แหละคือเรื่องราว เล่าให้ฟัง โอเคนะ เข้าใจตามนี้นะ อันนี้เรื่องราวของหนูเนี่ยแหละ อืม หอมหน่อย อืม อืม